อริยสัจ 4ไม่ได้สอนให้ทนทุกข์ แต่สอนให้พ้นทุกข์อย่างมีปัญญา ในสังคมไทยปัจจุบัน เรามักจะได้ยินคำกล่าวที่ว่า ชีวิตมันทุกข์อยู่แล้วต้องทนไป หรือเป็นพุทธศาสนิกชนต้องยอมรับทุกข์ คำกล่าวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง เกี่ยวกับหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา นั่นคืออริยสัจ 4 ความเข้าใจผิดนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากหันหลังกับพระพุทธศาสนา เพราะเข้าใจว่าเป็นศาสนาที่สอนให้ยอมจำนนต่อทุกข์ ยอมรับชะตากรรม และไม่พยายามแก้ไขปัญหาในชีวิต ความจริงแล้ว อริยสัจ 4ไม่ได้สอนให้เราทนทุกข์เลย แต่ตรงกันข้าม เป็นแผนที่นำทางที่ชัดเจนที่สุดในการพ้นทุกข์อย่างถาวร เป็นวิทยาศาสตร์แห่งความสุขที่พระพุทธเจ้าค้นพบและประกาศสอนให้แก่มนุษยชาติ บทความนี้จะนำเสนอความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอริยสัจ 4และแสดงให้เห็นว่าคำสอนนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการปลดเปลื้องทุกข์ ไม่ใช่การยอมจำนนต่อมัน ความหมายที่แท้จริงของอริยสัจ 4 อริยสัจ 4หรือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ คือหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้ในคืนที่ทรงตรัสรู้ และได้แสดงธรรมเป็นครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5องค์ คำว่าอริยสัจมาจากคำว่าอริยะ หมายถึงผู้ประเสริฐ และสัจหมายถึงความจริง รวมกันแล้วหมายถึงความจริงที่ผู้ประเสริฐรู้เห็น หรือความจริงที่ทำให้เป็นผู้ประเสริฐ อริยะทั้ง4ประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ซึ่งแต่ละข้อล้วนมีความสำคัญและเชื่อมโยงกันเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบ คล้ายกับกระบวนการทางการแพทย์ที่แพทย์ต้องวินิจฉัยโรค หาสาเหตุของโรค ยืนยันว่าโรคนั้นรักษาได้ และสั่งยาหรือวิธีการรักษา อริยสัจ 4ก็เป็นเช่นเดียวกัน แต่เป็นการรักษาโรคแห่งจิตใจและชีวิต พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบพระองค์เองเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มาวินิจฉัยและรักษาโรคภัยไข้เจ็บของมนุษยชาติ โรคที่พระองค์ทรงรักษาไม่ใช่โรคทางกายเพียงอย่างเดียว แต่เป็นโรคของจิตใจ ของชีวิต ของการดำรงอยู่ นั่นคือทุกข์ในทุกรูปแบบ การเข้าใจอริยสัจ 4อย่างถูกต้องจึงเหมือนการได้รับใบสั่งยาที่ถูกต้องจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สุด ซึ่งรับประกันได้ว่าหากปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง โรคจะหายขาดอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ อริยสัจ 4ไม่ใช่ปรัชญาเพื่อการคิดหรือโต้วาทีเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ต้องรู้ ต้องเข้าใจ และต้องปฏิบัติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อริยสัจแต่ละข้อมีหน้าที่เฉพาะตัว ทุกข์ต้องรู้ให้แจ้ง สมุทัยต้องละให้ได้ นิโรธต้องทำให้แจ้ง มรรคต้องเจริญให้เต็มที่ การปฏิบัติตามหน้าที่ของอริยสัจแต่ละข้อนี้จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง
ทุกข์ ความจริงเรื่องทุกข์ที่ต้องรู้ให้แจ้ง ทุกข์ หรือความจริงอันประเสริฐข้อแรกเกี่ยวกับทุกข์ มิได้หมายความว่าชีวิตเต็มไปด้วยแต่ความทุกข์ทรมานและไม่มีความสุขเลย หากแต่หมายถึงการยอมรับความจริงว่าในชีวิตมีทุกข์เป็นส่วนหนึ่ง และทุกข์นั้นมีหลายระดับหลายมิติ ตั้งแต่ทุกข์ที่เห็นได้ชัดเจน ไปจนถึงทุกข์ที่ละเอียดอ่อนและซ่อนเร้น พระพุทธเจ้าทรงแบ่งทุกข์ออกเป็น3ประเภทใหญ่ ได้แก่ ทุกขทุกขตา ซึ่งเป็นทุกข์ที่เกิดจากความเจ็บปวดทางกายและทางใจโดยตรง เช่นความเจ็บไข้ได้ป่วย ความเศร้า ความกังวล ความกลัว ทุกข์ประเภทนี้เป็นทุกข์ที่ทุกคนรู้จักและเข้าใจได้ง่าย ประเภทที่2คือ วิปริณามทุกขตา หรือทุกข์ที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราเคยมีความสุขด้วย เมื่อเปลี่ยนแปลงไป สูญเสียไป หรือสิ้นสุดลง ก็กลายเป็นความทุกข์ เช่น ความสุขจากการได้สิ่งที่รัก เมื่อสิ่งนั้นหมดไป เราก็ทุกข์ ความสุขจากสุขภาพดี เมื่อป่วยไข้ก็กลายเป็นทุกข์ นี่คือทุกข์ที่เกิดจากความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ประเภทที่3คือ สังขารทุกขตา หรือทุกข์ที่เกิดจากความเป็นสังขาร ความเป็นของปรุงแต่ง หมายถึงทุกข์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวตนห้าขันธ์ แม้ในขณะที่เรารู้สึกว่ากำลังมีความสุข แต่ความสุขนั้นก็ยังแฝงไปด้วยความไม่แน่นอน ความต้องดูแลรักษา ความเสื่อมสลาย นี่คือทุกข์ที่ละเอียดอ่อนที่สุด ซึ่งพระอรหันต์เท่านั้นที่จะรู้เห็นได้ชัดเจนทั้งหมด การรู้ทุกข์ให้แจ้งไม่ได้หมายความว่าต้องนั่งนับทุกข์ หรือคิดถึงแต่ความทุกข์ทรมาน แต่หมายถึงการเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงธรรมชาติของทุกข์ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร มีรูปแบบอย่างไร และส่งผลกระทบต่อชีวิตอย่างไร เมื่อเรารู้จักทุกข์อย่างแท้จริง เราจะไม่หลงหรือปฏิเสธมัน แต่จะสามารถเผชิญหน้ากับมันด้วยความเข้าใจและปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสว่า การเกิด ความแก่ ความเจ็บไข้ และความตาย ล้วนเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรัก การต้องประจวบกับของชัง การปรารถนาสิ่งใดและไม่สมหวัง และโดยสรุปแล้ว อุปาทานขันธ์ห้า คือร่างกายและจิตใจที่เราเกาะเกี่ยวยึดมั่น ล้วนเป็นทุกข์ทั้งสิ้น คำสอนนี้ไม่ได้หมายความว่าชีวิตไม่มีความสุข แต่หมายความว่าความสุขทั้งหมดในโลกนี้เป็นความสุขที่ไม่ถาวร มีการเปลี่ยนแปลง และไม่อาจเกาะยึดถือมั่นไว้ได้ตลอดไป การเข้าใจทุกข์อย่างถูกต้อง จะทำให้เราไม่หนีทุกข์ ไม่ปฏิเสธทุกข์ และไม่ยึดติดกับทุกข์ แต่จะมองทุกข์ด้วยความเป็นกลาง รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิต และที่สำคัญที่สุด คือรู้ว่าทุกข์สามารถดับได้ การรู้ทุกข์จึงเป็นก้าวแรกในการพ้นทุกข์ เพราะเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เราไม่รู้จัก หรือไม่ยอมรับว่ามันมีอยู่ได้
สมุทัย ความจริงเรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อทราบแล้วว่าทุกข์มีอยู่จริง ขั้นตอนต่อไปคือต้องค้นหาว่าทุกข์นั้นเกิดจากสาเหตุอะไร นี่คือสมุทัย หรือความจริงอันประเสริฐข้อที่2เกี่ยวกับเหตุให้เกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัณหาคือความทะยานอยากในรูปแบบต่างๆ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตัณหามี3ประเภท ได้แก่ กามตัณหา คือความอยากได้ในกาม ในความสุขทางประสาทสัมผัสทั้ง5ต้องการเห็นสิ่งสวยงาม ฟังเสียงไพเราะ ได้กลิ่นหอม ลิ้มรสอร่อย สัมผัสสิ่งนุ่มนวล ภวะตัณหา คือความอยากมี อยากเป็น ต้องการความดำรงอยู่ ต้องการเป็นคนสำคัญ มีชื่อเสียง มีตำแหน่ง มีความภูมิใจในตัวตน และวิภวะตัณหา คือความอยากไม่มี อยากไม่เป็น ต้องการทำลาย ต้องการให้สิ้นสุด ต้องการหนีหายไปจากสิ่งที่ไม่ชอบ ตัณหาเหล่านี้ทำงานอยู่ตลอดเวลาในจิตใจของเรา บางครั้งเราตระหนักรู้ บางครั้งก็ไม่ตระหนักรู้ มันเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราแสวงหาความสุข หลีกเลี่ยงความทุกข์ และพยายามรักษาตัวตนไว้ ปัญหาก็คือ การแสวงหาความสุขผ่านตัณหานั้นไม่มีวันสิ้นสุด เพราะเมื่อได้สิ่งหนึ่งแล้วก็จะต้องการสิ่งอื่นต่อไป เมื่อเป็นคนสำคัญระดับหนึ่งแล้ว ก็ต้องการเป็นคนสำคัญกว่าเดิม วงจรของการแสวงหาและความไม่พอใจนี้หมุนเวียนไม่หยุดหย่อน สมุทัยไม่ได้สอนว่าเราไม่ควรมีความต้องการอะไรเลย หรือไม่ควรแสวงหาความสุข แต่สอนให้เราเข้าใจว่าความต้องการที่มาจากตัณหา ที่มาจากความไม่รู้จักพอ ที่มาจากความยึดติด นั่นแหละที่เป็นรากเหง้าของทุกข์ การต้องการอาหารเพื่อดำรงชีวิตเป็นเรื่องปกติ แต่การต้องการอาหารเพื่อความเพลิดเพลินอย่างไม่มีขอบเขตจนเป็นโทษต่อสุขภาพ นั่นคือตัณหา การต้องการทำงานให้ดีเป็นเรื่องปกติ แต่การต้องการชื่อเสียงยศศักดิ์จนยอมทำทุกอย่างรวมทั้งเบียดเบียนผู้อื่น นั่นคือตัณหา พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่า ตัณหานี้เชื่อมโยงกับอวิชชา คือความไม่รู้ความจริง ความหลงไม่เห็นสภาวะแท้จริงของสรรพสิ่ง เราหลงคิดว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นของเที่ยง สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นความสุข สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนเป็นตัวตน เพราะความหลงนี้เราจึงเกาะเกี่ยวยึดมั่นในสิ่งต่างๆ และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงหรือสูญหายไป เราก็ทุกข์ การรู้สมุทัยให้แจ้ง คือการเห็นกลไกการทำงานของตัณหาและอวิชชาในจิตใจของตนเอง ไม่ใช่เพียงแค่ท่องจำหรือเข้าใจในระดับปัญญา แต่เป็นการเห็นจริงในประสบการณ์ตรง เห็นว่าเมื่อใดที่ตัณหาเกิดขึ้น ความทุกข์ก็ตามมา เห็นว่าเมื่อใดที่เรายึดติด เราก็สร้างทุกข์ให้กับตนเอง เมื่อเห็นแล้วเราจะมีแรงจูงใจที่แท้จริงในการละตัณหา ไม่ใช่การบังคับหรือกดทับ แต่เป็นการปล่อยวางด้วยความเข้าใจ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ สมุทัยไม่ได้สอนให้เราตำหนิตัวเอง หรือรู้สึกผิดที่มีตัณหา ตัณหาเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ยังไม่ได้รู้แจ้งเห็นจริง การรู้ว่าตัณหาเป็นเหตุของทุกข์ คือการมีเครื่องมือในการจัดการกับมัน ไม่ใช่การประณามตนเอง เหมือนการรู้ว่าไฟร้อนจะไม่จับมัน ไม่ใช่การเกลียดไฟหรือตำหนิตนเองที่เคยถูกไฟลวก นิโรธ ความจริงเรื่องความดับทุกข์
นิโรธ หรือความจริงอันประเสริฐข้อที่ 3 เกี่ยวกับความดับทุกข์ คือข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระพุทธศาสนา นิโรธบอกว่า ทุกข์สามารถดับได้ ความดับทุกข์มีอยู่จริง และสามารถบรรลุถึงได้ นี่คือหัวใจสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ทนทุกข์ แต่สอนให้พ้นทุกข์ นิพพาน หรือความดับสนิทแห่งตัณหา คือนิโรธ เป็นสภาวะที่ตัณหาดับสนิท อวิชชาดับสนิท ความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดดับสนิท เหลือแต่ความสงบ ความเป็นอิสระ ความสุขที่แท้จริงซึ่งไม่ขึ้นกับเงื่อนไขภายนอก นิพพานไม่ใช่การตาย ไม่ใช่ความว่างเปล่า ไม่ใช่การหมดสิ้นไปของทุกสิ่ง แต่เป็นสภาวะที่เหนือกว่าความทุกข์และความสุขในโลก การรู้นิโรธให้แจ้ง คือการทำนิพพานให้แจ้ง การประจักษ์ชัดด้วยตนเองว่าความดับทุกข์มีจริง และสามารถบรรลุได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระองค์ไม่สอนสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ประจักษ์ด้วยพระองค์เอง พระองค์บรรลุนิพพานแล้ว จึงสามารถสอนทางสู่นิพพานได้ และมีพระอรหันต์นับไม่ถ้วนที่ได้บรรลุนิพพานตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า นี่คือหลักฐานที่ว่านิโรธไม่ใช่ทฤษฎีหรือความเชื่อ แต่เป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ นิโรธให้ความหวังและพลังอย่างมหาศาลแก่ผู้ปฏิบัติธรรม เพราะมันบอกว่าไม่ว่าเราจะทุกข์มากแค่ไหน ชีวิตจะยากลำบากเพียงใด ทุกข์นั้นสามารถดับได้หมด ความดับทุกข์ไม่ใช่แค่การลดทุกข์ลงหรือทนทุกข์ให้ได้ แต่เป็นการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง เป็นการตัดรากเหง้าของทุกข์ออกไป ไม่ใช่แค่ตัดใบตัดกิ่ง หลายคนอาจสงสัยว่า หากทุกข์ดับหมดแล้ว เราจะรู้สึกอย่างไร เราจะยังมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า นิพพานไม่ใช่ความตาย แต่เป็นความมีชีวิตอย่างแท้จริง เป็นความเป็นอิสระสูงสุด พระอรหันต์ผู้บรรลุนิพพานยังมีชีวิตอยู่ ยังทำกิจกรรมต่างๆ ยังช่วยเหลือผู้อื่น แต่ไม่มีทุกข์ ไม่มีความกังวล ไม่มีความกลัว ไม่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง มีแต่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา และปัญญาที่บริบูรณ์ นิโรธจึงเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรม เป็นจุดหมายปลายทางที่พระพุทธศาสนามุ่งหมาย ไม่ใช่การสอนให้ทนทุกข์ไปเรื่อยๆจนตาย แต่เป็นการสอนให้มุ่งมั่นปฏิบัติ เพื่อดับทุกข์ให้ได้ในชาตินี้เอง การรู้ว่านิพพานมีจริงและบรรลุได้ทำให้ผู้ปฏิบัติมีกำลังใจและความมุ่งมั่นในการปฏิบัติ เหมือนนักเดินทางที่รู้ว่าจุดหมายปลายทางมีอยู่จริง ก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยความหวังและความแน่วแน่
มรรคความจริงเรื่องทางดับทุกข์ มรรคหรือความจริงอันประเสริฐข้อที่ 4 เกี่ยวกับทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ คือ อริยมรรคมีองค์ 8 หรือทางอันประเสริฐมี 8 องค์ เป็นวิธีปฏิบัติอย่างเป็นระบบที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถเดินไปสู่ความดับทุกข์ได้ มรรคนี้แสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาที่สอนแค่ทฤษฎี แต่เป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ อริยมรรคมีองค์ 8 ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบ เป็นการมองเห็นความจริงตามที่เป็น โดยเฉพาะอริยสัจ 4 เห็นว่าทุกข์มีจริง มีเหตุ สามารถดับได้ และมีทางดับ สัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบ เป็นการตั้งใจที่ถูกต้อง คือตั้งใจในการออกจากกาม ไม่พยาบาท และไม่เบียดเบียน สัมมาวาจา หรือเจรจาชอบ เป็นการพูดจาที่ไม่เป็นเท็จ ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบคาย และไม่พูดเพ้อเจ้อ
สัมมากัมมันตะ หรือการงานชอบ เป็นการประกอบอาชีวะที่สุจริต ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ หรือเลี้ยงชีพชอบ เป็นการประกอบอาชีพสุจริต ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ เป็นความพยายามในการป้องกันอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ละอกุศลธรรมที่เกิดแล้ว เจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด และรักษากุศลธรรมที่เกิดแล้ว สัมมาสติ หรือระลึกชอบ เป็นการมีสติระลึกรู้อยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบัน ทั้งกาย เวทนา จิต และธรรม สัมมาสมาธิ หรือตั้งใจมั่นชอบ เป็นการมีจิตตั้งมั่น สงบ และผ่องใส สามารถมองเห็นความจริงได้ชัดเจน อริยมรรคมีองค์ 8 นี้แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือศีล สมาธิ และปัญญา ซึ่งต้องพัฒนาคู่คู่กันไป ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ศีลเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติทำให้จิตใจสะอาดและมั่นคง สมาธิทำให้จิตตั้งมั่นและมีพลัง ปัญญาทำให้เห็นความจริง เมื่อสามส่วนนี้พัฒนาอย่างสมบูรณ์ ก็จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ มรรคแสดงให้เห็นว่าการพ้นทุกข์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคช่วย แต่เป็นผลมาจากการปฏิบัติอย่างมีระบบ เหมือนการเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง ต้องมีเส้นทางที่ชัดเจน มีแผนที่ มีเข็มทิศ และความมุ่งมั่นในการเดิน อริยมรรคมีองค์ 8 คือแผนที่และเข็มทิศที่พระพุทธเจ้าประทานให้ ส่วนการเดินนั้นต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความเพียรของผู้ปฏิบัติเอง สิ่งสำคัญคือมรรคไม่ได้สอนให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจนเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ไม่ปล่อยตัวจนเกินไป และไม่บีบคั้นตัวเองจนเกินไป ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ มีสติ มีปัญญา และมีความเมตตากรุณาต่อตนเองและผู้อื่น การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องไม่ควรทำให้เราทุกข์ยิ่งขึ้น แต่ควรทำให้เรามีความสุข สงบ และเบาใจยิ่งขึ้นทีละน้อย อริยสัจ 4กับการดำเนินชีวิตในสังคมสมัยใหม่ หลายคนอาจคิดว่าอริยสัจ 4เป็นคำสอนโบราณที่ไม่สามารถนำมาใช้ในสังคมสมัยใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขัน และความซับซ้อน แต่ความจริงแล้ว อริยสัจ 4เป็นหลักธรรมที่เหนือกาลเวลา สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย และยิ่งในสังคมที่มีความเครียดและความทุกข์มากเท่าไหร่ อริยสัจ 4ก็ยิ่งมีความสำคัญมากเท่านั้น ในการทำงานเราสามารถนำอริยสัจ 4มาใช้ได้ เมื่อเราเครียดจากงานนั่นคือทุกข์ แทนที่จะปฏิเสธหรือหนีความเครียด เราควรยอมรับว่ามันมีอยู่จริง จากนั้นสำรวจว่าความเครียดนี้เกิดจากอะไร นั่นคือการพิจารณาสมุทัย อาจเกิดจากความอยากมีตำแหน่งสูง อยากได้รับการยอมรับ กลัวถูกตำหนิ หรือไม่รู้จักปฏิเสธงานที่เกินตัว เมื่อรู้เหตุแล้ว เราก็สามารถมีความหวังว่าความเครียดนี้สามารถลดลงหรือดับไปได้ นั่นคือนิโรธ และเราก็เริ่มปฏิบัติ เช่น ตั้งสติในการทำงาน ทำงานทีละอย่างด้วยสมาธิ พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานด้วยความไมตรี และปรับทัศนคติในการทำงานให้สมดุล นั่นคือมรรค ในความสัมพันธ์ เราสามารถใช้อริยสัจ 4เพื่อแก้ไขปัญหา เมื่อมีความขัดแย้งกับคนที่เรารัก นั่นคือทุกข์ เราสำรวจว่าความขัดแย้งนี้เกิดจากอะไร อาจเกิดจากความต้องการให้อีกฝ่ายเป็นไปตามที่เราต้องการ ความอยากควบคุม ความหวังที่ไม่สมจริง นั่นคือสมุทัย เรารู้ว่าความขัดแย้งนี้สามารถคลี่คลายได้ นั่นคือนิโรธ และเราเริ่มปฏิบัติด้วยการฟังอีกฝ่ายด้วยความเมตตา พูดด้วยความจริงใจแต่ไม่รุนแรง ยอมรับความแตกต่าง และปล่อยวางความต้องการควบคุม นั่นคือมรรค ในการเผชิญกับความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนที่รัก งาน สุขภาพ หรือทรัพย์สิน อริยสัจ 4ช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความสูญเสียนั้นด้วยความเข้าใจ ความสูญเสียทำให้เราทุกข์ นั่นคือทุกข์ เหตุที่เราทุกข์คือเรายึดติดกับสิ่งนั้น เราคิดว่ามันควรจะอยู่กับเราตลอดไป นั่นคือสมุทัย แต่เรารู้ว่าความทุกข์จากการสูญเสียนี้สามารถเบาบางลงและดับไปได้ในที่สุด นั่นคือนิโรธ และเราปฏิบัติด้วยการยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ระลึกถึงคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมี แต่ปล่อยวางความยึดติด และดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความรู้สึกขอบคุณมากกว่าความโศกเศร้า นั่นคือมรรค อริยสัจ 4ยังช่วยให้เราจัดการกับปัญหาสังคมต่างๆ ได้ เช่น ความเหลื่อมล้ำ ความรุนแรง การทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อเราเห็นปัญหาเหล่านี้เป็นทุกข์ของสังคม เราก็พิจารณาว่าเกิดจากอะไร มักเกิดจากความโลภ ความโกรธ ความหลงของคนในสังคม ความอยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ ความไม่พอใจในสิ่งที่มี ความไม่เข้าใจในกฎแห่งกรรม เราเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ และเราเริ่มปฏิบัติด้วยการเป็นแบบอย่างที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต ช่วยเหลือผู้อื่น เผยแพร่ความรู้ที่ถูกต้อง และร่วมกันสร้างสังคมที่ดีขึ้น
ข้อเข้าใจผิดที่พบบ่อยเกี่ยวกับอริยสัจ 4 ข้อเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุดคือ การคิดว่าอริยสัจ 4สอนให้คนเราเห็นโลกในแง่ร้าย เห็นแต่ความทุกข์และไม่มีความสุข ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธความสุขในโลก แต่ทรงชี้ให้เห็นว่าความสุขในโลกไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน และมักนำไปสู่ทุกข์ในที่สุด พระองค์ทรงสอนให้เรามองเห็นความจริงตามที่เป็น ไม่หลอกตัวเองด้วยความสุขชั่วคราว และมุ่งสู่ความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นนิพพาน อีกข้อเข้าใจผิดหนึ่งคือ การคิดว่าอริยสัจ 4สอนให้หนีจากโลก ไม่สนใจสังคม ไม่สนใจครอบครัว และมุ่งแต่เรื่องของตัวเอง ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และโลก การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องจะทำให้เราเป็นคนดีขึ้น มีเมตตากรุณามากขึ้น และมีความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น ไม่ใช่การหนีหรือไม่รับผิดชอบ บางคนเข้าใจว่า อริยสัจ 4สอนให้ละทุกอย่าง ไม่มีความต้องการอะไรเลย ไม่มีความปรารถนา และมีชีวิตแบบพระเท่านั้น
ความจริงคือ อริยสัจ 4สอนให้ละตัณหา ไม่ใช่ละความต้องการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เราต้องการอาหาร น้ำ ที่อยู่อาศัย นั่นไม่ใช่ตัณหา เราต้องการเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง ช่วยเหลือผู้อื่น นั่นก็ไม่ใช่ตัณหา ตัณหาคือความต้องการที่มาจากความโลภที่มากเกินความจำเป็น และทำให้เราและผู้อื่นทุกข์ มีคนเข้าใจว่าอริยสัจ 4เป็นเรื่องยากเกินไปสำหรับนักบวชหรือนักปฏิบัติเท่านั้น คนทั่วไปทำไม่ได้ ความจริงคือ อริยสัจ 4เป็นหลักธรรมสำหรับทุกคน ไม่จำกัดเพศ อายุ อาชีพ หรือสถานะ แม้แต่เด็กก็สามารถเข้าใจหลักการพื้นฐานของอริยสัจ 4ได้ และทุกคนสามารถปฏิบัติตามได้ในระดับของตนเอง ไม่จำเป็นต้องออกบวชหรือเข้าป่าเข้าเขา สามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน บางคนคิดว่าอริยสัจ 4เป็นเรื่องของศาสนาเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับชีวิตจริง ความจริงแล้ว อริยสัจ 4เป็นเรื่องของชีวิตโดยตรง มันไม่ต้องการให้เรามีความเชื่อแบบตาบอด แต่ต้องการให้เราสำรวจ ทดลอง และพิสูจน์ด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าเชื่อเพียงเพราะฟัง เพียงเพราะมีคนบอก หรือเพียงเพราะเขียนไว้ในคัมภีร์ ให้ทดลองปฏิบัติด้วยตัวเอง และเมื่อรู้ด้วยตัวเองว่า สิ่งใดเป็นกุศล เป็นประโยชน์นำไปสู่ความสุข ก็จงยึดถือสิ่งนั้น การเริ่มต้นปฏิบัติตามอริยสัจ 4การเริ่มต้นปฏิบัติตามอริยสัจ 4ไม่ยากเย็นอย่างที่คิด ขั้นแรกคือการเรียนรู้และเข้าใจอริยสัจ 4ให้ถูกต้อง อ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมบรรยาย พูดคุยกับพระหรือครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ ทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าอริยสัจแต่ละข้อคืออะไร มีความสำคัญอย่างไร และเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไร ขั้นที่ 2 คือการสำรวจตัวเอง สังเกตชีวิตของตัวเองว่าเรามีทุกข์อะไรบ้าง ทุกข์เหล่านั้นเกิดจากอะไร เราพยายามแก้ไขอย่างไร และผลลัพธ์เป็นอย่างไร การสำรวจตัวเองนี้คือการเริ่มทำความรู้จักกับทุกข์และสมุทัยในชีวิตของเราเอง ไม่ใช่เพียงแค่ท่องจำหรือเข้าใจในทางทฤษฎี แต่เป็นการเห็นจริงในประสบการณ์ของตัวเอง ขั้นที่ 3 คือการเริ่มปฏิบัติ เริ่มจากสิ่งเล็กน้อยที่ทำได้ เช่น การรักษาศีลห้า พูดจริง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุรา ศีลห้านี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสงบ มีความสุข และเป็นที่รักของผู้อื่น เมื่อมีศีลเป็นพื้นฐานแล้ว ก็เริ่มฝึกสมาธิ อาจเริ่มจากการนั่งสมาธิวันละ 10 นาที 20 นาที ค่อยๆ เพิ่มเวลาขึ้นเมื่อคุ้นเคย การฝึกสติก็เป็นสิ่งสำคัญ ตั้งสติในการทำกิจกรรมประจำวัน เช่น เดิน กิน นั่ง นอน ทำงาน พูดคุย รู้ตัวอยู่เสมอว่า ตอนนี้กำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอย่างไร สตินี้จะช่วยให้เรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปกับอดีตหรืออนาคต และจะช่วยให้เราเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น
สิ่งสำคัญคือต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ปฏิบัติแรงๆแล้วหยุด แต่เป็นการปฏิบัติทีละเล็กทีละน้อย แต่ต่อเนื่อง เหมือนการหยดน้ำใส่ถัง หยดแรกอาจไม่เห็นผล แต่หยดต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุดถังก็จะเต็ม การปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน ปฏิบัติต่อเนื่อง แม้เพียงเล็กน้อยทุกวัน ในที่สุดก็จะเห็นผล นอกจากนี้ควรหาเพื่อนร่วมทาง มีกัลยาณมิตรที่จะช่วยหนุนใจ แบ่งปันประสบการณ์ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การมีกัลยาณมิตรทำให้เรามีกำลังใจในการปฏิบัติมากขึ้น และเมื่อเรามีปัญหาหรือข้อสงสัย ก็มีคนที่จะช่วยแนะนำได้ การเข้าร่วมกลุ่มปฏิบัติธรรม ไปวัด ฟังธรรม เป็นวิธีหนึ่งในการสร้างกัลยาณมิตร สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีความอดทน ไม่หวังผลเร็วเกินไป การปฏิบัติธรรมคือการเปลี่ยนแปลงนิสัยและมุมมองที่ติดตัวมานาน จึงต้องใช้เวลา ต้องมีความอดทนและความเพียร อย่าท้อแท้เมื่อยังไม่เห็นผล หรือเมื่อมีอุปสรรค ทุกอุปสรรคคือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง
ผลของการปฏิบัติตามอริยสัจ 4 เมื่อเราปฏิบัติตามอริยสัจ 4 อย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ เราจะเห็นผลชัดเจนในชีวิต ผลแรกคือความสงบของจิตใจ จิตใจที่เคยกระวนกระวาย วุ่นวาย กังวล จะค่อยๆสงบลง รู้สึกเบาสบาย ไม่หนักใจกับปัญหาต่างๆเหมือนเดิม แม้ปัญหายังมีอยู่ แต่เราไม่ทุกข์ใจกับมันเหมือนเดิม ผลที่ 2 คือความเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น เราเริ่มเห็นว่าทำไมเราถึงคิด พูด ทำ และรู้สึกในแบบที่เป็น เราเข้าใจรูปแบบพฤติกรรมของตัวเอง เห็นจุดอ่อนและจุดแข็งของตัวเอง และที่สำคัญเราเริ่มเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นเช่นกัน รู้ว่าทุกคนต่างก็มีทุกข์ มีปัญหา และต่างก็พยายามแสวงหาความสุขตามวิถีของตนเอง ความเข้าใจนี้ทำให้เรามีเมตตากรุณามากขึ้น ผลที่ 3 คือความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เมื่อเรามีความเข้าใจตัวเองและผู้อื่น มีความสงบภายในและมีเมตตากรุณา ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างย่อมดีขึ้น เราไม่โกรธง่าย ไม่เอาแต่ใจตัวเอง รู้จักฟัง รู้จักให้ รู้จักให้อภัย คนรอบข้างจะรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเรา และความสัมพันธ์ก็จะลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้น ผลที่ 4 คือความสำเร็จในการงานและชีวิต แม้พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้แสวงหาความสำเร็จทางโลก แต่การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องจะทำให้เรามีจิตใจที่สงบ มีสติสัมปชัญญะ มีความมุ่งมั่นและความอดทน ซึ่งล้วนเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นต่อความสำเร็จ นอกจากนี้ เมื่อเราไม่หมกมุ่นกับความโลภ ความโกรธ และความหลง เราจะตัดสินใจได้ดีขึ้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และประสบความสำเร็จที่ยั่งยืน ผลที่ 5 คือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอก ไม่ขึ้นกับว่าเรามีอะไรหรือไม่มีอะไร เป็นความสุขที่เกิดจากภายใน จากความสงบของจิตใจ จากการไม่มีกิเลสครอบงำ จากการเห็นความจริง
ความสุขนี้ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่าความสุขที่ได้จากสิ่งภายนอก และเมื่อเรามีความสุขนี้ เราก็สามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ สุดท้าย ผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความหลุดพ้นจากทุกข์ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ในที่สุดก็จะบรรลุนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา การบรรลุนิพพานอาจใช้เวลาหลายชาติหลายภพสำหรับบางคน แต่ก็มีผู้ที่บรรลุในชาตินี้หลายท่าน สิ่งสำคัญคือต้องเริ่มต้นและดำเนินต่อไป ทุกก้าวในเส้นทางล้วนมีคุณค่า
สรุป อริยสัจ 4คือหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นคำสอนที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ทนทุกข์ แต่สอนให้พ้นทุกข์อย่างมีปัญญา อริยสัจ 4ไม่ใช่ปรัชญาหรือศาสนาในเชิงตาบอด แต่เป็นวิทยาศาสตร์แห่งความสุข เป็นแผนที่นำทางที่ชัดเจนและเป็นระบบ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ทุกข์สอนให้เรารู้จักทุกข์อย่างตรงไปตรงมา ไม่ปฏิเสธ ไม่หนี แต่เผชิญหน้าด้วยความกล้าหาญ สมุทัยสอนให้เรารู้ว่า ทุกข์มีสาเหตุ เกิดจากตัณหาและอวิชชา ไม่ใช่โชคชะตาหรือการลงโทษจากเทวดา นิโรธให้ความหวังว่า ทุกข์สามารถดับได้ ความหลุดพ้นมีจริงและบรรลุได้ มรรคให้เส้นทางที่ชัดเจนว่าต้องทำอย่างไรเพื่อดับทุกข์ นั่นคืออริยมรรคมีองค์ 8 อริยสัจ 4เป็นคำสอนที่เหนือกาลเวลา สามารถนำมาใช้ได้ในทุกยุค ทุกสมัย ทุกวัฒนธรรม ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน ทำงานอะไร อริยสัจ 4สามารถช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และมีสติปัญญามากขึ้น มันไม่ต้องการให้เราเปลี่ยนศาสนา ออกบวช หรือทิ้งทุกอย่าง แต่ต้องการให้เราเปลี่ยนแปลงภายใน เปลี่ยนวิธีคิด วิธีมอง และวิธีดำเนินชีวิต การปฏิบัติตามอริยสัจ 4ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปที่จะทำ มันต้องการความมุ่งมั่น ความอดทน และความเพียร แต่ผลที่ได้คุ้มค่ากับความพยายามเป็นอย่างมาก เพราะมันคือเส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริง ความสงบที่ยั่งยืน และความหลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง ในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความเครียด ความกังวล และความไม่แน่นอน อริยสัจ 4เป็นเหมือนดวงประทีปที่ส่องสว่างในความมืด เป็นที่พึ่งที่แน่นอนที่สุด เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในการเดินทางของชีวิต
พระพุทธเจ้าได้ค้นพบและประกาศสอนอริยสัจ 4ไว้แล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเราแต่ละคนที่จะเลือกว่าจะเดินตามรอยพระบาทของพระองค์หรือไม่ ขออย่าเข้าใจผิดอีกต่อไปว่า พระพุทธศาสนาสอนให้ทนทุกข์ อริยสัจ 4คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่า พระพุทธศาสนาสอนให้พ้นทุกข์อย่างมีปัญญา สอนให้เราเป็นผู้กล้าหาญที่เผชิญหน้ากับทุกข์ เป็นผู้ฉลาดที่เข้าใจสาเหตุของทุกข์ เป็นผู้มีความหวังว่าทุกข์สามารถดับได้ และเป็นผู้ปฏิบัติที่เดินบนเส้นทางสู่ความหลุดพ้น ขอให้เราทุกคนเข้าใจอริยสัจ 4อย่างถูกต้อง นำไปปฏิบัติอย่างจริงจัง และร่วมกันสร้างสังคมที่มีความสุข สงบ และปราศจากทุกข์ นี่คือจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา และนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงปรารถนาให้เกิดขึ้นกับมนุษยชาติทั้งมวล ขอให้อริยสัจ 4เป็นเครื่องนำทางในชีวิตของเราทุกคน นำพาเราไปสู่ฝั่งแห่งความสุข ความสงบ และความหลุดพ้นโดยสิ้นเชิง